ฮักนะอีสานค่ะพี่น้อง คลิปนี้เขาจะพาพี่น้องมาใส่ปุ่ยทุเรียนนะคะ ปุ๋ยอ่าทุเรียนนี่เขาปลูกน่าจะ ได้แล้วประมาณเดือนหนึ่งบางต้นก็เดือนกว่าอยู่ค่ะพี่น้องซึ่ง อ่า กะได้เวลาที่เขาจะมาใส่ปุ่ยแล้วนะคะ ปุ่ยที่เขาจะใส่ก็จะมีอยู่สองสูตรนะคะ ก็จะเป็นปุ่ยสูตรเสมอก็คือสิบห้า สิบห้า สิบห้าแล้วก็ปุ่ยยูเรียผสมกันส่วนปุ่ยชีวภาพเดี๋ยวเขาจะมาใส่ที่หลังก็ได้นะคะพี่น้องแต่มือนี้เขาเตรียมมาแค่ อ่าปุ่ยสองสูตรนี้ผสมร่วมกันแล้วก็วิธีการก็คือเขาจะใส่ อ่าเดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่า นี่ค่ะ ถ้าจะขุดเป็นสี่จุดตัวนี้ก็คือจะใส่ เนี่ย เฮ็ดเป็นหลุมก่อนนะคะเนื่องจากว่าเขามาใส่ ตอนอ่าเวลากลางเว้นเนาะพี่น้องเนาะเวลากลางเว้นเราเขาใส่แล้วก็คือเขาบ่ได้รดน้ำทันทีนะคะ อ่าเขาก็จะใส่สี่จุด ห่างจาก ต้นทุเรียน ประมาณศอกกว่าๆอยู่ดอกค่ะพี่น้องเนี่ยต่อหลุมกับประมาณยี่สิบอ่ายี่สิบเมตรเนาะปุ่ยยี่สิบเมตร เนี่ย ใส่แล้วเขาก็ถมดินเลย อาจจะซ่าแน่แต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะคะพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นต่อไปเลยเนาะใส่ต้นต่อไปเลย ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อย ผสมปนเปกันไปนะคะ อันนี้ต้นน้อยนี่เป็นต้นเดิมนะคะพี่น้องต้นเดิมที่เขาปลูก ก่อนหน้านี้ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลย อ่า ต้นต่อไปเลยค่ะพี่น้อง ตามมาเลย นี่ต้นนี้ต้นที่เขาปลูกใหม่ บางต้นเพิ่นก็ยังสดชื่นดีอยู่ค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยค่ะ กล่องสั้นๆในเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ต้นนี้ก็กำลังปงยอดแล้วค่ะเป็นต้นรุ่นเก่าเนาะ ต้นรุ่นเก่า หญ้านี่ก็ขึ้นไวๆค่ะพี่น้องเขียวอุ้มทุ่มล่ะ แนวบ่ให้เกิด ฮ้อนแล้วพี่น้องฮ้อนแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นวิธีการใส่ปุ่ยทุเรียนหน่อยของเฮาเนี่ยบางต้นเนี่ยก็แตกดีดีเดี๋ยวจะพาไปเบิง นะคะต้นหน่อยก็จริงแต่ว่ามันเป็นต้นเก่าเนาะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิงเด้อพี่น้องเด้อ เบิงการแตกยอดของเพิ่นนี่ ถือว่าแตกยอดดีเลยทีเดียวนี่เห็นไหมคะ เนี่ยกำลังขึ้นมานี่ ยอดใหม่ๆนี่เขาต้องรักษายอดเพิ่นให้ได้ เดี๋ยวต้องหาลูกเหม็นมาห้อยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี่เด้อ อ่า อันนี้แขวนลูกเหม็นแล้วเขาเห็นเพิ่นแตกยอดกำลังแตกยอดเขากะ หาขวดใส่ลูกเหม็นเนี่ยค่ะพี่น้อง มาแขวนไว้เพื่อที่จะรักษายอดบ่ให้ แมลงมากัดกินยอดเพิ่นเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องการใส่ปุ่ยทุเรียนหน่อยของเฮานะคะ สวัสดีค่ะ